สวัสดีครับนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ผมก็จะพามาเบิ่งเทคนิคนะครับเนาะ การตอนกิ่งนะครับเนาะ ไผ่ซางหม่น ไผ่ซางหม่น เฮาจะตอนกิ่งนะครับเนาะ หรือจะตัดแขนงไปชำก็ได้ แต่การตอนกิ่งนะครับเนาะ จะเพิ่มรากเนาะ ในการขยายพันธุ์นะครับ จะเพิ่มรากในการติดเนาะ ก่อนที่เฮาเนาะ จะไปตอนกิ่งนะครับเนาะ เฮาต้องมาตัดยอดนะครับเนาะ หรือมาชักยอดแบบนี้ทิ้งนะครับเนาะ เฮาสิชักยอดก็คือไผ่สูงประมาณ 4 เมตร ตัดให้เหลือประมาณ 2 เมตรนะครับเนาะ ในลักษณะแบบนี้เนาะครับเนาะ เพื่อหยัง เพื่อให้เขาแตกกิ่งกระโดงเนาะ กิ่งแขนงขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ เฮาชักยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผ่านไปนะครับ 2 ถึง 3 อาทิตย์ เขาก็จะแตกแขนงขึ้นมานะครับเนาะ แตกแขนงขึ้นมาจังซี่เนาะ มีหนึ่งนะครับ สอง สามแขนงนะครับเนาะ เฮาก็มาเอาแขนงที่บ่จำเป็นออกนะครับเนาะ คือแขนงข้าง เป็นหยังคือเอาแขนงที่บ่จำเป็นออก แขนงข้างออก รากบ่ค่อยมีนะครับเนาะ แล้วรากเดินหน่อยนะครับเนาะ แขนงข้างแล้วก็มันบ่ค่อยใหญ่เนาะครับเนาะ แล้วเฮาก็มาเฉือนออก หรือว่าหักออกได้เลยนะครับเนาะ แล้วแต่สะดวกเนาะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น เฮาจึงจำเป็นต้องเอาแขนงข้างออกเนาะครับเนาะ ถ้าปล่อยให้เขาใหญ่นะครับเนาะ เป็นหยังบ่ บ่เป็นหยัง แต่ว่าก่อนจะตอนนะครับเนาะ มันเคียงมันเกะกะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่แขนงน้อยนะครับเนาะ ในการตอนนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ เฮาก็เลยจำเป็นต้องมาแต่งแขนงนะครับเนาะ มาเอาแขนงข้างออกให้หมดนะครับเนาะ ก่อนที่เฮาจะไปหุ้มตุ้มนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น หลังที่นะครับเนาะ แขนงเฮาใหญ่ได้เต็มที่แล้วนะครับเนาะ ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับเนาะ เฮาจึงจะมาหุ้มแม่นบ่นะครับเนาะ เป็นแขนงแบบนี้นะครับเนาะ หรือเนาะ แขนงแบบนี้นะครับเนาะ เนี่ย เมื่อแขนงใหญ่ได้เต็มที่นะครับเนาะ แขนงใหญ่ได้เต็มที่ เฮาก็มาสามารถหุ้มตุ้มได้เลย แต่ถ้าเฮาอยากให้หนึ่งแขนงเป็นสองแขนง ก็ตัดยอดไว้นะครับเนาะ ตัดใต้ข้อตา ข้อตาคืออยู่นี่นะครับเนาะ ข้อตาคืออยู่นี่ เฮาก็ตัดใต้ข้อตาแบบนี้ ตัดใต้ข้อตาแบบนี้นะครับเนาะ เพื่อจะให้เป็นสองแขนง สองแขนงแบบใดนะครับเนาะ สองแขนงแบบนี้ อาจจะแขนงบ่ใหญ่นะครับเนาะ แขนงก็ลดไซส์ลงมานะครับ จากแขนงใหญ่ๆ ก็ลดไซส์ลงมาเป็นแขนงน้อยนะครับเนาะ แต่ว่าได้สองกิ่ง ได้สองแขนงนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับเนาะ ในการตอนกิ่งต่อไปนะครับ จากหนึ่งนะครับเนาะ ตัดใต้ข้อตาให้เป็นสองแขนงนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ